100 ปีแห่งชีวิตนิรันดร์คนใช้หนีสงครามถึงกับฝังตัวเองทั้งเป็น10 ปีต่อมาสงครามจบเขาฟื้นจากโลงศพตั้งใจจะหาคนรักที่พลัดพราก ขอถามมีย่นชื่ออยู่ไหม คุณหาใคร นี่ไม่ใช่บ้านหนีย่นชื่อเหรอ ฉันไม่รู้จักคนชื่อนั้น คุณมาผิดแล้ว เซี่ยเหรินใช่เธอไหม ห้ามรังแกแม่ฉันนะ10 ปีแล้วเธอยังเหมือนเดิม ทำไมกัน หลังจากแยกกันฉันถูกโจรล่าเขาเป็นคนดึงฉันออกจากกองศพ ฉันรอเธอ3 ปี3 ปีนั้นเขาคอยดูแลฉันเขาดีกับฉันมากจริงๆพอได้ยินแบบนี้เซี่ยเหรินนิ่งไปแล้วก็ยิ้มออกมาแต่ในรอยยิ้มมีความขมขื่น10 ปีมันยาวนานเกินไปชีวิตคนจะมีกี่สิบปีเชียวหนูตัวเล็กชื่ออะไรล่ะ บอกลุงบอกพี่ก็ได้ เขาเป็นเพื่อนเก่าแม่ ฉันชื่อหลี่หนียนเหลินหนียนเหลินชื่อนี้พอดีนะพี่ก็มีคำว่าเหลินเหมือนกันแต่ฉันชื่อเซี่ยเหรินเรียกฉันว่าพี่เซี่ยเหรินก็ได้ แล้วพี่จะไปไหนบ้านเก่าฉันหายไปแล้ว ยังดีร้านโลงศพหลีขาพิการยังอยู่คงไปพักที่นั่นสักพัก แม่พี่เซี่ยเหรินเป็นเพื่อนแม่เหรอ ไม่ใช่แค่เพื่อนเป็นคนรู้จักที่สนิทมาก่อแล้วเขาตามหาหนียนชื่อคือใคร น่าจะคู่เช้าทุนละมั้งชื่อหนียนชื่อแบบนี้ฟังดูก็เหมือนชื่อที่ชายเรียกคนรัก อ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วพี่เซี่ยเหรินจะเจอคนรักไหม ไม่รู้สิบางทีเขาเจอแล้วก็ได้ หลีขาพิการลงนายมีปัญหานะ ไม่บอกว่าไม้ทองพันปีไม่ผูเหรอ ทำไมฉันนอน10 ปีพังแล้วฉันขอคืนของพูดบ้าอะไรโลงที่ฉันทำไม่เคยมีใครบ่น แย่ละชะตาฉันใกล้ถึงแล้วทำไมเจ้าขี้จนตายแล้วโผล่มาหาฉันอีกหลีขาพิการตอนนั้นนายสัญญาไว้ถ้าลงมีปัญหาจะคืนเงิน นี่คิดจะเบี้ยวเหรอ ฉันอายุ60แล้วหมอบอกเหลือไม่เกิน3 ปีเงินไม่มีมีแต่ชีวิตแต่ถ้าอยากจะอยู่ทำงานกับฉันก็ได้มีข้าวมีที่นอนแต่ไม่มีค่าแรงถึงฉันจะอยู่ได้นานแต่ถ้าโดนฆ่าก็ตายเหมือนกันอย่างน้อยตอนนี้มีข้าวกินฟรีก็ดูไม่เลวเท่าไหร่ แต่เงื่อนไขนายโคตรที่งกเลยนะ ตัวเลือกนี้ก็ดูไม่เลว แต่เงื่อนไขนายงอก็ไปหน่อยนะ จ่ายค่าจ้างบ้างสิ ฤดูเปลี่ยนผัน8 ปีผ่านไปไวเหมือนฝัน ตั้งแต่เซี่ยเหรินมาอยู่หลีขาพิการอยู่ได้อีก5 ปีสุดท้ายก็สู้ไม่ไหวคืนหนึ่งนอนในโลงแล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยเซี่ยเหรินเลยปักหลักอยู่ร้านโลงนั้นทุกวันก็อ่านหนังสือเรียนงานฝึกทำโลงต่อจากเขา นี่ย่นเหรินบอกกี่ครั้งแล้ว ที่นี่คือร้านโลงนะเด็กผู้หญิงเอาแต่แวะมาแบบนี้ จะดูไม่ดีรู้ไหม ใครอยากพูดก็ปล่อยเขาพูดไปสิแถมตอนนี้โรคระบาดหนักไม่มีใครสนใจเรื่องเราหรอกฉันไปทำกับข้าวให้นะมองแผ่นหลังนี้ยนเหลินเซี่ยเหลินถอนหายใจเบาๆโรคระบาดลากยาวมาปีหนึ่งแล้วตอนมันเริ่มระบาดใหม่ๆพ่อแม่เธอก็เสียทันทีงานศพก็เป็นเซี่ยเหลินจัดการให้เฮ้อนอนดึกนอนเช้าก็ไม่ต่างรอให้หนูคนนี้แต่งงานไปก่อนเถอะพี่เซี่ยเหลินพี่เป็นเซียนหรือเปล่าเด็กบ้าพูดอะไรนะ ถ้าพี่เป็นเซียนจริงจะปล่อยให้แม่เธอตายเพราะโรคระบาดเหรอแม่เธอเป็นเพื่อนสนิทของพี่นะ พี่เซียเหลินฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ บางอย่างพี่หลอกฉันไม่ได้หรอกวันนี้เธอเพ้ออะไรอีกเนี่ย ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ซื้อขนมให้นะแต่ฟันเธอกินพุทราเชื่อมอีกไม่ได้แล้ว ไว้วันหลังค่อยซื้อให้นี่ยนชื่อคือชื่อเล่นแม่ฉัน เธอโทษพี่ที่ไม่ช่วยแม่เธอเหรอไม่เลยฉันไม่เคยโทษพี่ตั้งแต่เด็กพี่ดูแลฉันเหมือนน้องสาวฉันรู้จักพี่ดีเกินไปความลับนี้แม่เพิ่งบอกก่อนตาย พรุ่งนี้พี่จะพาฉันไปล่ากระต่าย เรื่องนี้หยุดไว้แค่นี้เถอะทำไมตอนนั้นพี่พลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ยังจะทำเหมือนเดิมอีกหรือ ฉันอยากให้ลูกหลานเป็นคนฝังพี่ ไม่ใช่ฉันพี่เข้าใจที่ฉันพูดไหมนี่ยนเหลินรู้ดีว่าเซี่ยเหลินจะอยู่ไปอีกนาน18 ปีก่อนตอนเธอยังไม่เกิดเซี่ยเหลินก็รักแม่เธอแล้วแต่18 ปีผ่านไปเขายังดูเหมือนหนุ่ม25ต่อพี่เซี่ยเหลินถูกฉันหลอกไม่จริงๆฉันหลอกพี่ได้อีกแล้วนั้นวันนี้พี่จะให้รางวัลอะไรล่ะ นี่นะของขวัญวันเกิดเธอ พี่เซียเหลินได้ยินว่าพรุ่งนี้มีเซียนมาคัดศิษย์ ฉันอยากลองดูเซียนอายุยืนมากๆบางทีฉันอาจได้อยู่กับพี่ตลอดไป เนียนเหลินเซียนไม่ใช่อย่างที่เธอคิด ให้ฉันดื้อสักครั้งเถอะนะ ก็ได้ตามใจเธอ ฉันกลับก่อนนะพี่เซียเหลินออกไปเจอแดดบ้างสิ อย่าเอาแต่หมกตัวในโรงเลย พี่เซียเหลินเคยได้ยินไหมสิ่งที่เอื้อมไม่ถึงมักค้างใจไปชั่วชีวิตพี่ทำแบบนี้ก็แค่พันธนาการตัวเองสร้างโซ่ตรวนเพิ่มเท่านั้นเอง จู่ๆแสงทองก็ส่องลงมาจากฟากฟ้าเหนือเมืองแสงนั้นทอประกายไล่โรคระบาดออกไปในพริบตาชาวเมืองต่างสำนึกในบุญคุณ แต่ต่อหน้าคำขอบคุณเหล่านั้นหญิงสาวที่ยืนบนท้องฟ้ากลับยังคงเย็นชาเหมือนยืนอยู่เหนือโลกไกลลิบเด็กอายุต่ำกว่า16 ปีหากอยากลองวัดวาสนาเชิญออกมา ครึ่งเมืองแทบทุกคนลองหมดแล้วแต่มีเพียงไม่กี่คนที่ทำให้ศิลาเปล่งแสงได้หลังรออยู่นานเนียนเหลินก็ได้เดินไปถึงเบื้องหน้าหินยักษ์ เป็นรากวิญญาณน้ำชั้นเลิศหนูน้อยเจ้าจะรับข้าเป็นอาจารย์ไหมเห็นเซียนจะรับเป็นศิษย์ เนียนเหรินดีใจสุดๆแต่แล้วรอยยิ้มกลับไม่คงอยู่นาน เธอเริ่มลังเล เจ้ากังวลเรื่องครอบครัวหรือ ถ้าไปกับท่านจะได้กลับมาไหม ยอมได้ เรียนสำเร็จแล้วเจ้าจะลงเขาได้ อีกอย่างนี่ ฝากให้ครอบครัวเจ้าได้ ข้างในคืออะไร กลับบ้านเปิดดูเองก็รู้ เจ้ามีหนึ่งชั่วยามจัดการเรื่องบ้าน พอครบข้าจะพาเจ้าไป ขอพระคุณท่านเซียน โปรดให้ข้าจัดการเรื่องเล็กน้อยก่อน รากวิญญาณน้ำชั้นเลิศหายากยิ่งนัก โอกาสนี้ห้ามมีพลาดโดยเด็ดขาด พี่เซียเหลินเซียนจะรับฉันเป็นศิษย์แล้ว เธออยากไปจอลิงลิงหรือ ใช่เพื่อสิ่งเดียว เพื่อความอมตะ โลกนี้คนมากมายจากมนุษย์กลายเป็นเซียน แต่ไม่เคยมีเซียนกลับเป็นคนธรรมดา ทางสู่ความอมตะคือเส้นทางไร้หวนคืน หากวันหนึ่งเธอเดินจนเหนื่อย หันกลับไปดูสิ พี่เซียเหลินจะอยู่ข้างหลังเสมอ ท่านมาเยือนถึงบ้านกระจอกเรา ช่างเป็นเกียรติจริงๆ เด็กคนนี้มีวาสนาเซียน อนาคตไร้ขีดจำกัดแน่นอน ทั้งหมดนี้เพราะตาเซียนมองขาด เนียนเหลินนี่ซนมาตั้งแต่เด็ก ต่อไปต้องฝากให้ท่านดูแลด้วย ว่าแต่สำนักท่านอยู่ที่ใดหรือ หากมีโอกาส ข้าก็อยากไปเยี่ยม ใต้ไปหมื่นลีมีสำนักหนึ่ง ชื่อว่าหลิงหลงจง คนธรรมดาเดิน30 ปีก็ยังไม่ถึง แต่ถ้าอยากมาก็มาได้ ไม่มีปัญหา คราวนี้ข้ามีภารกิจต้องรีบไป เราต้องออกเดินทางแล้ว พี่เซียเหลินคำพูดพี่ฉันจำไว้แล้ว ฉันจะกลับมาตามหาพี่แน่นอน แอบอยู่นานพอแล้ว ออกมาได้แล้ว ยังไม่ออกมาอีก จะให้ข้าเชิญออกหรือไง ดูถ้าแม่นั่นจะไปจริงๆ บินได้แล้วเก่งนักเหรอ คุณชายอย่างข้านอนพันปีลุกมาก็บินได้เหมือนกัน อย่าได้คิดร้ายกับเนียนเหรินเชียว ไม่งั้นข้าจะขุดสุสานบรรพบุรุษเจ้าลาบเรียบ